เวลาที่คุณหายไปเนี่ย เขารู้สึกหวงคุณ รู้สึกไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลยค่ะ ทั้งหึงทั้งหวงหนักมาก คุณหายไปเนี่ยใจคอไม่ดีค่ะ อยู่ไม่เป็นสุขแล้ว ตอนนี้เขาเริ่มใจคอปั่นป่วนแล้ว เริ่มอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว ว่าคุณถ่ายรูปอะไรกินข้าวกับใครทำอะไรที่ไหน ทำไมไปเที่ยวกับใคร ทำไมคุณไม่ตอบข้อความเขา <laughs> ทำไมคุณดูเฉยชา เขาหึงคุณมากเลยนะ เอาจริงไหม เวลาที่คุณหายไปนานๆน่ะ เวลาที่คุณไม่ให้ความสนใจอะไรกับเขาแล้ว เขาค่อนข้างจะมีความหึงความหวงคุณหนักเลยตอนนี้ อ่ะไหนขอดู energy ของทางฝั่งคุณหน่อยนะว่าคุณทำอะไรทำไมช่วงนี้เขาถึงหวง อ๋อ คุณมีของ King of Swords คือการถือหนึ่งดาบ คุณมีจุดยืนของตัวเองอ่ะ คุณมีการตัดเขาออกไปจากชีวิต อย่างเห็นได้ชัดเลย คุณกลับมารักตัวเองแล้วคุณไม่เอาเขาแล้ว เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างไปให้เขา แล้วเขาทำให้คุณมีความสุขไม่ได้ คุณเลยจำเป็นต้องตัดนะคะ ตัดเขาออกไปจากชีวิต แล้วก็ไม่หันกลับไปมองเขาอีกเลย คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าคุณจะเดินหน้าต่อ ถึงแม้ถนนเส้นทางนี้จะไม่มีถนนให้คุณเดินไปก็แล้วแต่ แต่คุณไม่สนใจอ่ะ คุณจะมุ่งมั่นตั้งใจ คุณจะไปตายเอาดาบหน้า นี่แหละคือความน่ากลัวของคุณ ที่ทำให้เขาค่อนข้างจะมีความคิดมากกังวลเนี่ย กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ ทำงานก็ทำไม่เป็นสุขเลยตอนนี้ อยู่ที่ไหนทำอะไรก็คิดถึงในเรื่องคุณ หาคุณใหญ่เลยคุณเอ๋ย หาคุณทั่วทั้งป่าหิมพานต์แล้วตอนนี้ กำลังคิดวนๆว่าจะเอายังไงต่อดีนะ คิดวนแล้ววนอีก ทำไมก่อนหน้านี้ไม่ดูแลคุณให้ดี ทำไมข้อเสนออะไรบางอย่าง ที่คุณแบบอยากให้ทำแบบนี้อ่ะ แค่ง่ายๆอ่ะ แต่เขากลับทำให้คุณไม่ได้อ่ะ ตอนนี้เขารู้สึกสำนึกผิดนึกได้คิดได้ แล้วก็คิดวนๆซ้ำๆซากๆว่าจะเอายังไงดีจะทำยังไงต่อดีดูเหมือนว่าคุณจะไปแล้วไปรับคุณไม่กลับมาแล้ว เขาหึงหวงคุณมากค่ะ แล้วหาคุณแบบโอ้โหวุ่นวายสับสนมากเลยตอนนี้ไม่รู้จะเอายังไงดีนะ คิดวนเวียนวนเวียนอยู่นั่นแหละจะเอายังไงต่อดี สับสนวุ่นวายเอาแน่เอานอนไม่ได้ ตัดสินใจก็ไม่ได้อีก แล้วก็มีการรอข่าวสารจากคุณ รอข้อความรอเมสเสจจากคุณ รอให้คุณกลับมารักเขา กลับมาสนใจเขาเหมือนเดิม นี่คือการรอคอยอ่ะ รอแบบไร้เงื่อนไข แล้วก็รอไปด้วยแบบไม่รู้ว่าคุณจะกลับมาไหม รอแบบไร้ความแบบอะไรนะ รอแบบไร้จุดหมาย จุดหมายปลายทางไม่มีค่ะ รอไปงั้นๆเลย แล้วรอไปด้วยความโศกเศร้า รอไปด้วยความแบบว่าไม่รู้ว่าคุณจะกลับมาไหมอ่ะเนาะ รอด้วยความหมดหวัง แต่ก็มีความรอ มีความแบบแอบเข้าข้างตัวเองว่าคุณจะกลับมา เนี่ย เขาหวังว่าคุณจะรักเขาคนเดียว กลับมาให้ความสนใจกับเขาคนเดียว แล้วเขาจะทำทุกวิถีทางให้คุณกลับมารักเขาเหมือนเดิม นี่คือความคิดของเขาเลยนะ เขาจะดึงคุณกลับมารักเขาเหมือนเดิมให้ได้ค่ะ แล้วนี่คือคำทำนายของคุณนะ เพราะฉะนั้นก็น้อมรับคำทำนายที่ดีนี้กันไปได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ และสำหรับคนนะคะที่ต้องการเปิดดวงเสน่ห์น้ำเมตตานะคะแม่หมอมีการทำพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์วันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะใครที่มีความรักต้องการเอาดวงชะตาของเรากับของคนรักของเรามาผูกดวงชะตาอยู่ด้วยกันในเทียนเสน่ห์คือการเอาวันชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะไปใส่ในตามตำราโหราศาสตร์แล้วนำดวงตามโหราศาสตร์ของเรากับคนรักของเรามาผูกไว้ด้วยกันแล้วก็ยัดไปในไส้เทียนนะคะเป็นเทียนเสน่ห์ที่เป็นด้านความรักโดยตรงที่มีความเชื่อว่าใครจุดเทียนแบบนี้นะคะจะทำให้ความรักของเรากับเขามีความยั่งยืนอยู่ด้วยกันตลอดไปถ้าทะเลาะกันอยู่ก็จะทำให้หันหน้าเข้ามารักกันแน่นแฟ้นกันปรับความเข้าใจกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะส่วนคนที่โสดนะคะต้องการเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตานี้ก็ได้เหมือนกันค่ะทำให้เราได้พบเจอเนื้อคู่ให้คนเข้าหาเราเยอะๆหรือคนที่มีหน้าที่การงานเรื่องธุรกิจนะคะต้องการให้คนลูกค้าเข้ามาหาเราขายสินค้าดีมากด้วยการเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตา มีเทียนราหูนะคะที่บูชาเรื่องโภคทรัพย์อำนาจบารมีเน้นชนะศัตรูคู่แข่งขึ้นศาลคดีความให้ชนะนะคะทำอะไรก็ให้เกี่ยวกับการได้รับชัยชนะได้เน้นในเรื่องของอำนาจบารมีต้องบูชาเทียนราหูนะคะเปิดดวงอำนาจบารมีเปิดดวงชนะคู่แข่ง แล้วยังเสริมดวงด้วยการเปิดดวงมหาร่ำรวยโภคทรัพย์ค่ะเปิดเงินเข้ามาทุกๆทางเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของดาวราหูราหูจะเป็นการเสริมดวงนะคะในเรื่องของโชคลาภเงินทองอำนาจบารมีนะคะใครสนใจเทียนราหูก็อยู่ที่699แล้วก็มีเทียนนพเก้านะคะที่เป็นการเสริมดวงชะตาเหมือนตุยแล้วเกิดใหม่ก็คือการเปิดดวงชะตาเปิดดวงการเงินการงานความรักครอบคลุมทั้งจักรวาลค่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากทำพิธีกรรมจุดเทียนนะคะรีบจองเลยนะแม่หมอปิดการโอนจองวันที่22กรกฎาคมแล้ววันที่23นะคะก็คือทำการทำพิธีกรรมจุดเทียน กันให้พวกเรานะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะรีบจับจองกันมาได้เลยนะคะผ่านทางแอปสีเขียวกับแม่หมอได้เลยค่ะ24ชั่วโมงค่ะ